เฮ้ย
เฮ้ยครับ
มาขโมยหลับอยู่นี่เฉยออกมา
ไม่ได้หลับผมมาดูช่วงล่างเลยเสียผมบอกให้บอกว่าดูช่วงล่างผมก็มาดูจะมาลงหลับอะไรเสียผมเสียเขา
ไม่ได้บอกว่าให้ดูช่วงล่างตรงนี้ว่าให้ดูอีกคันหนึ่ง
เดี๋ยวดูคันไหนนะครับ
มาคันนี้เป็นรถตัดสดเป็นรถที่เขาเขา turn เข้ามาสองคันนี่
ผมก็บอกดูช่วงล่างผมก็มุดเข้ามาดูช่วงล่างเสียไม่บอกว่าคันไหนเนี่ยโอ้โห
ออกมาออกมาออกมา โอ้ย
อะไรเนี่ย
ตอนนี้มีรถ turn เข้ามาเป็นรีโวดีแม็กเออไม่ใช่วีโก้
วีโก้ครับเสียกับดีแม็กครับปีสี่เก้าครับเสีย
กับดีแม็กไอ้ปีไหน ตัดเท่าไหร่ตัดสดออกไปเท่าไหร่จะตัดเท่าไหร่
คันนี้ขายแสนเก้าพันครับ
ตัดออกไปแค่แสนกับเก้าพัน
แสนกับอีกเก้าพันบาทครับผม
ไม่ถึงหมื่นนะแสนไม่ถึงหมื่น
รถปีสี่เก้าครับผม
รถปีสี่เก้า เอส แอล เอ็กซ์ ตำหนิสีแผ่นนี้ไม่สวยเลยซีดแต่สีตรงอื่นถือว่าใช้ได้ใช้ใช้ได้แล้วก็เป็นตรงนี้เป็นหนังหมู
ก็ หนังหมูมันเป็นยังไงครับหนังหมู
อ่า เอาไม่เคยเห็นหนังหมูเหมือนหนังหมูถูกลวกเหรอเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้มันจะพองขึ้นเขาเรียกว่าหนังหมู
อ๋อ อ๋ออย่างนี้เขาเรียกว่าหนังหมู
ใช่ก็ราคานี้แหละ
แสนเก้าพันครับผมปีสี่เก้า
เออเครื่อง สองจุดห้า นะเครื่อง
อ่า
สองพันห้าร้อย ภายในประมาณนี้มีอะไรอีกอ่ะ
ตำหนิก็มีแต่ตรงสีเสียแล้วก็ตรงนี้นิดหน่อยครับแตกครอบแตก
อันนี้ไม่มันมันแค่ชุดแต่งไม่เป็นไรแกะออกได้
ชุดแต่ง ครับ
อ่าสีสันถือว่าถ้าราคาแสนกับ เก้าพัน ถือว่ายังไม่เหมาะแต่ว่าเครื่องเป็นไงดีไหมลองดูสิ
เครื่องเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับแต่ว่าคันนี้มีหน้าเอ่อมีหน้าจอมาให้มีซับมาให้ด้วยนะครับเหมือน
แต่คนถามเข้ามาเยอะอยากได้ราคาแสนต้นๆก็ได้ประมาณนี้สภาพประมาณนี้นี่ลูกค้าเทิร์นเข้ามา
อ่า โอ้
ก็มีแกะฝาแล้วแหละแกะฝากระโปรงแล้วอ่า
ครับ เครื่องก็
แห้งดีอยู่
ครับถือว่าไม่อ่าใช่
แห้งแห้งดีอยู่แต่ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ทำเลยนะแต่แผ่นเพจแกะมาแล้วคันนี้โดนหน้ามาแกะแกะแผ่นเพจแล้วอ่าถ้าใครไม่พอใจ
ครับ
ก็อยากให้เราแต่งให้มันก็จะต้องมีค่าใช้จ่าย
ครับ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับผม
ใช่ไหมถ้าแล้วจะเป็นเป็นเท่าไหร่ที่ถ้าถ้าเกิดเราแต่งใหม่ให้หมดเนี่ย
อ่าคันนี้จะเป็นราคาแสนหกหมื่นกับอีกอ่าหกหมื่นเก้าพัน
อ่าแต่เราจะแต่งใหม่ให้หมดเลย
เก็บงานให้เลยครับผม
เก็บมาให้เรียบร้อยแต่ว่าถ้าอยากเอาสภาพนี้เอาไปทำกำไรต่อหรืออยากได้สภาพนี้แหละอยากได้ถูกๆก็หนึ่งแสนกับเก้าพันบาท
ใช่ครับผม
อ่ะวันนี้มา turn เขามีวีโก้ด้วยใช่ไหม
วีโก้ด้วยครับคันนี้เป็นปีห้าศูนย์ครับผมเสีย
อ่าใหม่ขึ้น
ใหม่ขึ้นครับผม
ใหม่ขึ้นปีนึงอันนี้ราคาล่ะ
ปีหนึ่งคันนี้ราคาตัดเนี่ยเสียตัดไปที่แสนห้าเก้าครับผม
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันโอ้โหเห็นไหม
แสนหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเป็นตัว E ครับวีโก้
แพงกว่ากันเท่าไหร่แพงกว่ากันต้องแพงกันต้องห้าพันก็ห้าหมื่นพูดผิด
ใช่ครับห้าหมื่นครับผม
เออแต่ว่าสภาพมันดีกว่ากันเยอะอะ
ใช่ครับ
สภาพดีคันนี้สีสันโอเคเลย
ครับ
อ่าสีสันโอเคเลยตัว E อ๋อมีมีมีแผลสดตรงนี้
ก็มีตำหนิตรงนั้นนะครับเสีย
มีมีแผลสดตรงนี้
อ่า
นี่อย่าเคาะออกไม่ไม่ไม่เป็นไรอย่าเคาะออกทำสีได้กับตรงนี้
ใช่ครับ
ทำได้นี่ตัดหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน
ใช่ครับ
นี่เอางี้กันเดี๋ยวถ้าตรงนี้ถ้าอยากเพิ่มอีกห้าพันผมเก็บสีให้สองตัวที่นี้ใช้เงินห้าพัน แต่คันนี้เหมือนกันคันนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้สีใหม่หมดเลยทำสีใหม่ทั้งคันคิดเพิ่มอีกหมื่นเดียวเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งจะได้สีใหม่รอบคันเลยอ่าเผื่อใครอยากได้แต่คันนี้
คันนี้ขนาดห้องเครื่อง
หน้าตาโอเคคันนี้เดิมนะคันนี้เดิมหน้าตาเดิมใช้ได้ดีเลยเดิมเออดีเลยโตโยต้า
ครับ ดีครับเสียคันนี้ แพงกว่ากันแสนห้าเก้ารถปีห้าศูนย์
อ่า ตัวเลข ตัวเลขคานหน้าใช่ไหม
ครับ
ไอ้ตาไก่ คันนี้เดิมคันนี้ได้เดิมด้วยตัวนี้ได้ สองจุดห้า อีตัวอินเตอร์แล้วนะมีอินเตอร์คูลเลอร์แล้วนะ
ครับผม อินเตอร์คูลเลอร์เรียบร้อย
อ่าโอเค
ขับขี่ทางไกลได้สบายใจแน่นอน
ภายในสะอาดสวยคันนั้นนะภายในโอเคเลยนะคันนี้ตอนนี้ใครอยากได้รถราคาแสนกว่าบาทแสนต้นๆก็ลองมาเลือกดูสองคันนี้นะครับวีโก้กับ
สะอาดครับผม ครับผม
ดีแม็ก สนใจทักเข้ามาได้ที่เต็นท์มังกร
ใช่ครับ ครับผม
แล้วช่วงล่างเป็นไงสวยไหมพี่กิ๊ก
ช่วงล่างสวยครับเสีย
มาใช้ได้นะโอเคครับผมสวัสดีครับ
สวยได้ครับผม ครับดีครับ